ค่ะตอนนี้อยู่บนรถไฟแล้วนะคะ อยู่ที่สถานีธนบุรีนะคะกำลังจะนั่งรถ ไปไหว้พระนะคะ ที่วัดชะอำคีรีนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
Okay.
ค่าตั๋วก็ผู้ใหญ่ 38 บาท แล้วก็เด็ก 19 บาทค่ะ
ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เราจะพาทุกคนเดินทางกันด้วยรถไฟ แต่คราวนี้เราจะลงกันที่สถานีชะอำแล้วต่อวินมอเตอร์ไซค์ไปที่วัดชะอำคีรีกันครับ พอถึงสถานีรถไฟก็มีมอเตอร์ไซค์วินรอเราอยู่เพียบเลยครับ ซึ่งเราก็เลือกรถของลุงเชษฐ์ให้พาเราไปกันที่วัดชะอำคีรีครับ ระยะทางไม่ไกลห่างจากสถานีรถไฟเพียง 1 กิโลเมตร ค่ารถคนละ 40 บาทครับ
Oh yeah.
วัดชะอำคีรีตั้งอยู่ในหมู่บ้านใหญ่ใต้หลังสถานีรถไฟชะอำซึ่งวัดแห่งนี้ถือเป็นวัดประจำหมู่บ้านนี้ด้วยครับ ก้าวแรกที่เราเข้ามาในวัดก็สัมผัสได้ถึงความเงียบสงบ สมกับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเลยครับ บันไดนาค108 ขั้นนี้ ถือเป็นหนึ่งจุดสำคัญของวัดชะอำคีรี ซึ่งมีความงดงามและคงไว้ซึ่งมนต์ขลังอันเป็นเสน่ห์ที่เชิญชวนให้พุทธศาสนิกชน อยากจะมาเยือนวัดแห่งนี้ด้วยครับ เมื่อขึ้นมาด้านบนสิ่งแรกที่เราพบก็คือฤาษีตาไฟครับ ภายในถ้ำจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่หลายองค์นะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อโตปางมารวิชัยและพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ครับ ห้องแรกจะเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตปางมารวิชัยนะครับ ให้พวกเราทุกคนได้กราบสักการะกันก่อนเลย อีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับ นั่นก็คือหินย้อยรูปจระเข้ซึ่งเป็นความอัศจรรย์อีกหนึ่งอย่างที่ธรรมชาติเป็นผู้สร้างขึ้นครับ ชมความงามของหินจระเข้แล้ว เราก็ไปชมความงามของพระพุทธไสยาสน์ที่ห้องถัดไปกันต่อเลยครับ กราบสักการะพระพุทธไสยาสน์เสร็จแล้วครับ เราก็ออกมานอกถ้ำเพื่อเดินไปจุดสำคัญจุดต่อไป นั่นคือถ้ำรอดใบโพธิ์ครับ ถ้ำรอดใบโพธิ์คือถ้ำทะลุของช่องเขา ซึ่งมีลักษณะพิเศษคือผนังถ้ำโค้งเป็นรูปเหมือนใบโพธิ์นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความอัศจรรย์ที่ธรรมชาติสรรสร้างให้กับวัดแห่งนี้ด้วยครับ ถ้ำแห่งนี้มีความเชื่อว่าถ้าตั้งจิตอธิษฐานระหว่างเดินลอดถ้ำไป สิ่งที่ขอก็จะสมหวังดังปรารถนาด้วยครับ จุดสุดท้ายของวัดชะอำคีรีแล้วนะครับ นั่นคือถ้ำเจดีย์ซึ่งมีเจดีย์โบราณอยู่ 5 องค์ตั้งอยู่ตรงช่องทะลุระหว่างถ้ำครับ ตอนนี้เราก็พาทุกคนชมวัดชะอำคีรีกันจนน่าจะครบทุกจุดสำคัญแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะกลับลงไปหาลุงเชษฐ์ที่รอเราอยู่ด้านล่าง เพื่อไปชายหาดชะอำกันต่อเลยครับ วัดชะอำคีรีห่างจากชายหาดชะอำเพียง 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เรียกว่าไม่ไกลกันเลย ซึ่งลุงเชษฐ์ก็คิดค่ารถเราเพียงคนละ 50 บาทครับ
เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดชะอำแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะเราไปไหว้พระนะคะที่วัดชะอำคีรีมานะคะ แล้วก็เป็นวัดที่สวยมากเลยนะคะ เงียบสงบนะคะ มีไปไหว้หลวงพ่อโตนะคะ เป็นมีถ้ำพระนอนนะคะ แล้วก็มีอุโมงค์ใบโพธิ์นะคะ ที่เดียวในประเทศไทยด้วย สวยมากเลย ถ้าใครมาอย่าลืมแวะไปถ่ายรูปกันนะคะ
ชายหาดชะอำในวันที่เราไปคนไม่เยอะมากนะครับ แถมคลื่นลมกำลังดี น่าเล่นน้ำมากๆเลยครับ
นี่ถ้าตังแบมือเด็ก
หืม
แบมือ
มันจะไม่หนีบหนูใช่ไหมครับ
ทริปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนเราได้มาเที่ยวที่หาดชะอำกันนะโดยการนั่งรถไฟมาเที่ยวนะครับแล้วก็เราได้แวะไปที่วัดถ้ำชะอำคีรีมาด้วยได้ไปกราบสักการะองค์พระนอนนะครับแล้วก็ไปเที่ยวถ้ำพญานาคแล้วก็ถ้ำลอดโพนะครับ
ถ้ำรอดใบโพธิ์ค่ะ
ถ้ำลอดใบโพ โอเคครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรากลับก่อนนะแล้วฝากกดติดตามเพจ Facebook ของเราเอาไว้ด้วยนะครับชื่อเดียวกับช่องเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเผื่อคราวหน้าเราไปเที่ยวที่ไหนจะได้ติดตามกันไปด้วยกันนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้วนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ